วันนี้หมีซี้ดขอมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกุ้งแซ่บๆกันครับ กับเมนูนี้เลยกุ้งผัดพริกกระเทียมครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าจะแซ่บแค่ไหนครับ เอาละครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำกระเทียมเนี่ยมาปอกเปลือกแล้วก็เอามาสับแบบนี้เลยครับ และหลังจากที่เราสับกระเทียมเริ่มละเอียดแล้วเราก็มาทำการซอยพริกต่อครับ วันนี้หมีซี้ดใช้เป็นพริกขี้หนูครับ นี่เราก็ทำการซอยพริกเลย จะบอกว่าพริกขี้หนูเนี่ยกลิ่นดูแบบเผ็ดมากๆเลยอะทุกคน นี่เราก็เอามาทำการสับๆแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือกุ้งของเราครับ ได้ทำการล้างปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้ว มันกุ้งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ วันนี้เราใช้เป็นกุ้งขาวไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้พริกที่เราซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้กระเทียมที่เราสับเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาครับทุกคนเราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเราก็เทน้ำมันใส่ลงไปเลยครับ และหลังจากนั้นเราก็นำกุ้งที่เราสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเทใส่ลงไปครับ นี่แบบนี้เลยครับ แบบในคลิปเลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้กุ้งพอสุกนะครับ แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันอีกรอบนึง แล้วก็พักไว้ก่อนครับ โอ้โห จะบอกว่ากลิ่นกุ้งเนี่ยหอมมากๆเลยทุกคน วันนี้กุ้งของเรามีแบบมันกุ้งค่อนข้างเยอะด้วยอะ กลิ่นมันเลยแบบหอมยั่วยวนไปทั้งบ้านเลยครับตอนนี้ เพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังในการผัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราผัดแรงๆไปกระแทกกุ้งแรงๆเนี่ยเดี๋ยวกุ้งจะเละนะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยผัดกลับไปกลับมานะครับ อันนี้ที่เห็นในคลิปมันแบบดูค่อนข้างรุนแรงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าหมีซี้ดเร่งสปีดมันครับ อันนี้เราก็ตักใส่กระชอนเหรอ บ้านหมีซี้ดเรียกว่ากระชอน น่าจะเรียกกระชอนแหละ เอามาสะเด็ดน้ำมันแล้วก็น้ำของกุ้งครับ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันลงไปในกระทะนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการนี่ครับคั่วไปรอบๆกระทะเลย จากนั้นเราก็เทพริกซอยใส่ลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมซอยครับ ไม่ใช่กระเทียมสับ หรือจะเรียกซอยก็ได้ แต่เรียกสับดีกว่า กระเทียมสับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลยครับ จะบอกว่าช่วงนี้จามหนักมากเลยครับทุกคน เพราะว่า <laughs> กลิ่นฉุนมากๆ นี่ครับเป็นการทำผัดพริกกระเทียมที่แบบถึงเครื่องมากๆ เราใช้กระเทียมกับพริกค่อนข้างเยอะเลยครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ นี่ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองทองเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการแยกน้ำมันออกมานะครับ แล้วเราก็ใส่กุ้งที่สะเด็ดน้ำลงไปครับ นี่แล้วเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลย โอ้โห จะบอกว่าตอนนี้หน้าเตาเนี่ยกลิ่นหอมตลบอบอวนมาก พร้อมกับกลิ่นฉุนจามกันหนักมากเลยครับ ใครที่เป็นหวัดอยู่นะครับ รับรองว่าจมูกโล่งแน่นอน เพราะว่าคุณจะต้องจามมันออกมาอย่างหนักมาก เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าต่อไปประมาณ 30 วินาทีนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อย ตามด้วยเกลือเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าต่อประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆ ถ้าใครชอบกินรสหวานหรือว่ารสแบบเค็มมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะ จากนั้นเราก็จะโรยต้นหอมผักชีตามลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ นี่น่ากินมากๆเลยทุกคน วันนี้นะครับ เมนูนี้จะเป็นเมนูอาหารเย็นของหมีซี้ดนะครับ นี่รับประกันความแซ่บแน่เลย เพราะว่าตอนที่เราใส่พริกกระเทียมลงไปเนี่ยเราใส่เยอะมาก อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยครับ นี่น่ากินมากๆเลยทุกคน แล้วตอนนี้เมนูกุ้งผัดพริกกระเทียมของหมีซี้ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ข้าวสวยก็สุกแล้ว และเดี๋ยวก็จะพร้อมกินแล้วล่ะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ใต้คลิปของหมีซี้ดด้วยนะครับ และนี่ก็คือ 108 เมนูง่ายๆของหมีซี้ดในวันนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดการทำอาหารง่ายๆสไตล์หมีซี้ดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bearzeedcafe ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม IG ของหมีซี้ดด้วยนะครับ bearzeed_note ครับ